สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเกษตรกรที่รักทุกท่านครับอยู่กับผมอาร์ทิโชคทีเคครับผมวันนี้นะครับเราเดินทางมาที่บ้านบางมันนะครับตำบลบางมันนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีนั่นเองนะครับอยู่กับเจ้าของแปลงนะครับคุณวัดสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
นะครับคุณวัดครับเจ้าของแปลงมันที่นี่นะฮะมันที่นี่อายุกี่เดือน
แปดเดือนครับ
แปดเดือนโอ้โหท่านผู้ชมดูความสูงดูความใหญ่ดูความสมบูรณ์นะครับดูดินครับแตกระแหงแบบนี้เลยนะฮะ โอ้โหท่านผู้ชมไม่ธรรมดาเลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์หน่อยนะครับสำหรับเจ้าของแปลงมันครับคุณวัดครับตัดสินใจยังไงปลูกมันในพื้นที่อย่างนี้ฮะ
คือน้ำมันไม่ค่อยถึงนะครับ
ส่วนใหญ่คือปลูกข้าวใช่ไหมเขตเขตนี้
ครับผม
ก็เลยตัดสินใจปลูกมัน
ครับ
เห็นว่ามีเพื่อนแนะนำมา
ครับ
อ่าเรื่องราวเป็นยังไงเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
เขาบอกว่าน้ำมันแห้ง
อืม
น้ำมันใช้น้ำน้อย
อืม
แล้วก็ทำข้าวนี่สูบสองวัน สองวันแห้ง
น่ะ
อ๋อครับสองวันแห้ง
อ๋อ คือปลูกข้าวแล้วไม่ได้ผล
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นปลูกมันแทน
ครับผม
ปลูกปีแรกด้วย
ครับ
แล้วก็รู้จัก B-organic ด้วย
ครับ
อ่าไปรู้จักได้ยังไงสำหรับ B-organic Plus
คือมีพวกแนะนำมาครับ
อืมเขาบอกว่ายังไง
เขาบอกว่าใช้แล้วมันสวยหัวใหญ่
อ่าก็เลยตัดสินใจเอามาลองดูเลยเห็นบอกว่ามาฉีดทั้งมันทั้งข้าว
ครับผม ครับ
แต่เห็นผลก็คือมันเลย
ครับผม
เห็นผลแล้วแตกต่างยังไงคุณวัด
คือมันโตใบใหญ่สวย
อืม อย่างนี้เลย
เขียวครับผม
โอ้โหดูยอดสูงมากครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ใหญ่มากนะครับ
ครับ ครับ
ฉีดไปกี่รอบ
นี่ฉีดไปสองรอบครับ
คือมันตอนนี้แปดเดือน
ครับ
ก็ประมาณเจ็ดเดือนกว่าฉีดไปรอบนึง
ครับครับ
อ่าหลังจากนั้นก็มาฉีดอีกรอบนึง
ครับ
อันนี้คือฉีดไปสองรอบความแตกต่างคืออะไรคุณวัด
ครับผม คือเหมือนมันใบใหญ่แล้วก็โตไวครับ มันโตไวมากครับ
ก่อนหน้านี้เป็นยังไง
มันไม่ค่อยโตครับ คือเหมือนแบบว่ามันจะโตแค่ประมาณไม่ไม่ถึงหัวเราเนี่ยครับมันประมาณเนี้ย
อืมถ้าอย่างนั้นไม่รอดแน่ไม่มีหัวแน่นอน
ครับ ครับผม
เราก็เลยตัดสินใจฉีด B-organic Plus ไป
ใช่ครับ
ฉีดไปเยอะไหมเนี่ย
เขาบอกว่าขวดหนึ่งใส่ได้ห้าสิบไร่
อ่า
ผมก็เลยคำนวณเอาเลยแบบของผมมันสิบสิบห้าไร่ ผมก็ใช้ใช้มือเทเอาเลย <laughs> อะไรเงี้ยก็กะเอากะเอาอะครับ
เอ
กะเอากะเอา
อฉีดเองด้วย
ครับผม
แล้วก็จ้างคนฉีดช่วย
ครับผม
อันนี้ก็ฉีดไปสองรอบเอง
ครับ
มันที่นี่กี่ไร่
สิบห้าไร่ครับ
สิบห้าไร่โอ้ก็ใช้ไปแค่นิดเดียวเอง
ครับผม ครับ
ไม่เปลืองเนาะ
ครับไม่เปลืองครับ
แล้วส่วนที่เหลือเอาไปฉีดข้าว
ครับผม
ข้าวเป็นไง
ข้าวก็สวยครับ
นี่เลยฝั่งนี้เลยครับท่านผู้ชมครับนาเขาอยู่ฝั่งนี้เองนะครับนี่เลยนะครับนี่คือนาที่ใช้
นี่เลยครับครับ ครับ
B-organic Plus เนาะคุณนัทเนาะอันนี้นากี่ไร่
ครับผม อันนี้ทั้งหมดมันยี่สิบห้าไร่ครับ แต่ผมเกี่ยวไปมั่งแล้ว
อ๋อฝั่งนู้นเกี่ยวไปแล้ว
ครับอันนี้อันนี้ประมาณแปดไร่ครับ
อันนี้แปดไร่โอ้โหนี่คือนาข้าวนะครับที่ได้ใช้
ครับผม
B-organic Plus ไปอันนี้ฉีดไปกี่รอบ
ครับ อันนี้เพิ่งฉีดไปได้รอบหนึ่งครับ เพิ่งจะสั่งมาเหมือนกัน ฉีดพร้อมมันนี่แหละครับ
อ๋อ ฉีดพร้อมกันกับมันเนาะนะครับ
ครับผม
โอ้นี่ครับได้ประโยชน์สองอย่างนะพื้นที่ใกล้กันเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมานะครับดูหัวมันของคุณวัดหน่อยนะครับหัวมันใหญ่มากน้อยแค่ไหนนะครับขออนุญาตขุดได้ไหม
<laughs> ครับ ครับผม ครับ ได้ครับได้ครับ
อ่ะมาขุดช่วยกันนะครับโอ้โหดูดูครับท่านผู้ชมครับดูลักษณะแตกครับโอ้โห ดูดินแตกครับ ยาวถึงนี่เลยอ่ะขอดูหน่อยนะครับว่ามันจะมีหัวมากแค่ไหนเอามาคุณวัดช่วยกันหน่อย
ครับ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 
อึบนะครับ อึดอึด โอ้ โหถึงไหมเนี่ย เจอหัวมันยังถอนไหวไหมอึดไม่ได้แน่ ไม่ไหวอุ้ยเจอแล้วท่านผู้ชมมาแล้วหัวแรก อึบ โอ้โห หลังจากที่เรานะครับได้ขุดหัวมันขึ้นมาแล้วนะครับนี่คือหัวมันอายุแปดเดือนนะครับแต่ว่ามันยังไม่เต็มดีเนาะ
ครับยังไม่เต็มครับ
แสดงว่ายังไปต่อได้อีกนะประทับใจแค่ไหนน้องวัด
ประทับใจเลยครับมันครับ
ตอนนี้หัวมันใหญ่ขนาดนี้คิดว่าจะได้กี่ตัน
ก็น่าจะได้ประมาณสักเจ็ดตันน่าจะได้ครับ
เจ็ดตันโอ้โหสิบห้าไร่ถ้าได้เจ็ดตันนะโอ้โหท่านผู้ชมคิดต่อเองนะฮะแล้วหัวมันใหญ่ยาวนะครับแล้วดกแบบนี้เลยนะฮะและที่สำคัญก็คือฉีดพ่นไปแค่สองรอบเองนะประทับใจแค่ไหนน้องวัด
อืม ครับผม ก็ประทับใจครับ
เห็นพรรคพวกบอกว่ายังไงนะสิงห์บุรีปลูกมันไม่ได้
ครับผม
ทำไมอ่ะ
สิงห์บุรีเป็น พื้นที่ลุ่ม
อืม
แต่ที่นี่มีไปมีพื้นที่ดอนเหมือนกันครับ
อ๋อก็คือพื้นที่นี้เป็นที่ดอนก็เลยปลูกมันดู
อืม ครับผม
ปีแรกถามว่าได้ผลไหม
ได้ผลเลยครับได้ผลได้ผลดีเลยครับ
อ่าดียังไงดียังไง
ดีมากเลยครับได้ B-organic มาช่วยครับดีครับ
นี่เลยนะ
ครับผม
อ่า B-organic นะครับฝากท่านผู้ชมหน่อยว่าใช้กับมันที่นี่สิงห์บุรีเป็นยังไงบ้าง
ครับครับครับ เขียวโตไวครับหัวใหญ่อย่างที่เห็นเลยครับ
นี่คือเสียงจริงจากผู้ใช้จริงนะครับในการใช้ผลิตภัณฑ์ B-organic Plus นะครับกับหัวมันที่สิงห์บุรีนะครับประทับใจมากๆเลยนะครับสิงห์บุรีก็ปลูกมันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณน้องวัดครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ครับ
ขอบคุณครับ